คำเตือน คลิปนี้ช่วงแรกเสียงพูดเบายิ่งกว่าลมตดของท่านผู้ชม
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ผมเอ้ยวันนี้ผมจะมา เล่น mod Ice and Fire นะครับ ขอตัดไม้แป๊บนึง โอเคมาต่อกันครับ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนสถานที่นะครับ และอะไร spawn มาหัวผม โอเคดูโอ เดี๋ยวอืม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  เหมือนเปิดเกมมาผมจะเจอมังกร และนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเปิดมาเจอมังกรเลยมันก็จะยุ่งยากครับทุกคน อืม แหลกเลยครับ เปิดมาเจอมังกรนี่แหลกเลย ไม่ใช่มีแค่ mod Ice and Fire นะครับที่ผมลงไปมีเยอะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผมแพ้ แพ้ฝุ่นนะครับ ลงไปแล้วยัง มันจะมี dungeon ปรากฏตรงนี้นะครับ โอ้ยมังกรขนาดกลาง อ้ออ้ออ้อขอโทษ ขอโทษครับพี่ เออ วันแรกผมก็ตายเลย เออโยโยผมขอโทษ เอ้ย มาไงเนี่ย ย้อยได้ด้วย โอ้โหเอ้ยแบบ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้ยไฟนี่ก็ติดจริงๆ นี่น่าจะหนีพ้นแหละ ถ้ามีเสียงอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคโอ้ยฮี ต้องขออภัยสำหรับคำหยาบนะครับพอดีผมคาบมาตั้งหกสิบสี่อันเพื่ออะไรไม่รู้ โอ้ยไม่ได้อยากประหยัด stick ห้าอัน pickaxe เหล็กนะครับเพราะโล่เราใช้โล่นี้ก็ได้ครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ mod น่าจะ bug นะครับทุกคน ผมใช้โล่เท่าไหร่โล่ไม่แตก โอเค ข้างบนขึ้นไปข้างบน โอเคทำไมผมไม่คาบดาบเลยเพราะนี่มีตั้งสิบสองดัมมี่ โอเคแถวนี้ก็ยังเป็นพื้นที่สงบ หรือเปล่า ต่อไปผมต้องฆ่าแกะเพื่อเอาขนแกะมาทำเตียงสักหน่อย ผมว่าผมวิ่งดีกว่า ก็ลองทดสอบอะไรหน่อยๆแล้วนะครับทุกคน <coughs> โอเคดูเหมือนแถวนี้จะไม่มีเมืองให้ผมลง โอเคตอนนี้ผมก็เจอเขตสิ้นสุดของป่าแล้วครับไป โอ้ โอเคไปไหน โอ้ อาจจะไม่เป็น โอเคเมื่อกี้มีปัญหาทางการอัดนิดหน่อยนะครับ ที่ผมมาเจอไบโอใหม่เรียบร้อย เก็บไว้นะครับขอจัดท่าก่อนพอดีผมเจ็บหลังโอเคถ้าถามว่าผมเล่นยังไงเมื่อกี้ผม เมียบเล่นนะครับ ภาษาบ้านๆก็คือเมียบนั่นแหละ นึกว่ามีอะไรมาสปอนใกล้ๆผมนั่นแหละ มีคำเตือนบอก หรือไม่ก็ผมก็เดินไปเจอเองนะ ผมจะว่าผมน่าจะว่าเป็นอย่างแรกมากกว่านะครับ โอเค อย่างนี้น่าจะพอนะ เหมือน texture จะ bug นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเหมือนผมจะไปเจอรูปปั้นนะครับ ผมไม่ได้สนใจสักนิด รูปปั้นมันไม่มีอะไรนอกจาก obsidian นะครับ มันก็เลยไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมเยอะต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมเปิดพัดลมเล่น หูฟังมันไม่มีไมค์นะ โอเคทุกคนผมจะเจอ biome ข้างๆกันนะครับ น่าจะเป็น swamp โอเคผมว่าน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะ swamp นะไม่น่าจะมีต้นแบบนี้ หรืออาจจะอยู่ในเขต swamp ก็ได้มันเลยเป็นแบบนี้ <coughs> โอเคเพราะว่าไม่ใช่ swamp หรอก มันเจออะไรแปลกๆครับทุกคน โอ้ยโดดขึ้นไม่ได้ แล้วก็ขอ โอเค เหมือนจะกินยังไม่อิ่ม โอเค ตรงนี้คืออะไร ผมจำได้ว่าผมตอนผมสำรวจมันไม่มีอะไรแบบนี้ น่าจะไม่มีอะไรอยู่ข้างในหรอก โอเคดูเหมือนไฟล์ผมจะแทบจะถึงหนึ่งกิกแล้ว แต่ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลย เอ๊ะเริ่มไปเรื่อยมีอะไรบ้าง นิดหน่อยตามธรรมชาติของมัน ช่วยให้ครับสำรวจมากเลย อะไรมีน้ำ ดูบนนั้นจะเป็นน้ำทั้งหมดเลย น่าชื่นชมนะครับเนี่ยคนใครเป็นคนทำ ผมจะเจอรูนพอร์ทัลสมบัติ แล้ว ผมน่าจะจบคลิปตอนนาทีที่สิบเอ็ด สิบสองแล้วครับ โอ้ย เปิดมาวันแรกได้ไดมอนด์สามก้อนเลย ก็ไฟแช็ก ฟินไม่ต้องเอาหรอก เอารองเท้ามา โอเค ขาดเยอะอยู่ งั้นผมจะไม่ใช้นะ ดูเหมือนมอดการเคลื่อนไหวของสัตว์ผมจะไม่ทำงานนะครับ โอเค ช่างมัน โอ้โห ไม่ค่อยอยากออกทะเลเลย งั้นออกมาแล้วกัน ถ้าผมเจออะไรน่าสนใจผมจะมาบอกนะครับทุกคน เพราะไฟล์มันจะใหญ่เกิน ตอนนี้ดูเหมือนผมจะเจอขุมสมบัติเขาให้แล้วนะครับทุกคน โอเค ก็เป็นเรื่องดี ที่มีฐานมากมายแถวนี้ตอนนี้ โอเค ถ้าทุกคนสงสัยว่าบล็อกอันนี้อะไร มันบล็อกที่ไม่โหลดนะครับ ง่ายๆบล็อกมันบั๊กนั่นแหละ ผมเลือกขุดถ่านก่อนนะครับทุกคน มันจะได้เยอะกว่าที่คิดเนี่ย ไม่ยังเก็บไม่หมดเลยนะ โอเคเริ่มมีอาการแหลกหน่อยๆละ ผมตัดผมคงตัดไม่ เหลือถึงเอ่อสิบนาทีหรือเปล่าไม่รู้ ใครอยากดู part ต่อไปอย่าลืมกด ไลค์ถึงสิบไลค์นะครับผมไม่หวังเยอะ โอเคผมตายอะไรไม่รู้ โอเคผมตาย เยี่ยมแล้วก็มาโผล่ไอ้ที่รังไอ้มังกรตัวนั้นอีก หรือเปล่า อ้าวไม่น่าใช่นะ ใช่ครับผมคิดถูกรังมังกร สิ่งมีชีวิตตัวใหญ่บึ้มนั่นคงไม่สนใจผมหรอก โอเคครับโอ้ย เอาทำไมมันไม่รวมกัน ไดมอนด์นี่ก็ไดมอนด์ สงสัยจะเป็นบั๊กของเกมครับ โอ้ผมย่องย่องไปดีกว่า เคอยู่เหนือหัวผมเลย และกล่องกล่องกล่อง โอเคไปตรงนี้ มันคงไม่รู้หรอกครับว่ามีตัวอะไรใต้จมูกมันมาปล้น ของมัน มันเห็นมันเห็นมันเห็น โอเคครับ ก็ต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
ต้องขอขอบคุณคนผู้ดูที่ ดูมาถึงตอนจบด้วยนะครับ เสียงอาจจะมีปัญหานิดหน่อยเพราะตอนนั้นแบตผมก็น้อยด้วยแหละ และใครอยากให้ อี พี ต่อไป เอ้ย ผมพูดผิด ถ้าใครอยากให้มี อี พี ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ บาย